เม็บเม็บเม็บเลยเสียนน่ะ
อืม
ยาแก้คัน
ยาแก้คันอีก
แก้คัน
จักรับ
สอง รับละสิบบาทนี่
ยาแก้คัน
สองสามตลับก็ได้สาม
สามตลับ บ้านผมก็ เรียกยาฮาลุน
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ใจแมน ขับรถก็เปิดเบาะไม่เป็นนะครับ <coughs> มีเปิดเบาะที่แรกจะเตะให้ครับ แล้วก็เอายาแก้คันนะครับนี่ครับยาแก้คัน ตลับละสิบบาทนะครับ
ไม่ว่าไม่ว่ามุย
นี่ครับไม่ใช่ครีมนะครับยาแก้คัน บ้านผมเขาเรียกยา